เคลียร์เซียนโหนการเมือง ซินแสเข่ง ทักแรงสิงหาคมเดือนมรณะ
การเกิดกลียุคจะมีมวลชนล้มตายในบ้านเมืองเราอีกไหมคะ
ช่วงระยะนี้ถือว่ามีความรุนแรงมากที่สุดจุดพังเนี่ยมันมาจากพรรคก้าวไกลมากกว่านะ
อุ้ย
จุดจบพิธาสุดสะพรึง
เส้นทางชีวิตของคุณพิธานั้นทำร้ายตนเองสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้เกิดขึ้นจมดิ่งลงไปที่ไม่สามารถจะผุดเกิดขึ้นมาได้
หักปากกาเซียนโฉมหน้านายกตัวจริง
พอจะบอกได้ไหมคะเศรษฐาทวีสิน
ปี
ไม่ใช่เศรษฐาด้วย
ไม่ใช่ด้วย
วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมนี้ เวลา 17:15 น.ห้ามพลาด